วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ เข้มข้นเข้าไปทุกทีแล้วครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้ครับก็เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ครับยูโรเนี่ยก็จะเตะ วันนี้ สอง คู่ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันช่วง ห้าทุ่มและตีสอง และเพื่อเป็นการ คู่แรกครับจะเป็นทางด้านของสเปนพบกับทางฝั่งของเจ้าภาพอย่างเยอรมนี เตะที่สตุตการ์ดอารีนาครับเวลา ห้าทุ่มตรง Head to Head ครับคู่นี้โอ้โหเจอกันเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยก็จบไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรเก่าถึงทีมละ สาม สมัยเลยทีเดียวน่าเสียดายครับที่ต้องมาเจอกันเร็วไปนิดนึงส่วนฟอร์มครับของสเปนใน สี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเกมในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเก็บได้ เก้า แต้มเต็มเลยคือชนะโครเอเชียชนะอิตาลีและแอลเบเนียส่วนในรอบ สิบหก ทีมครับก็เขี่ยมามืดอย่างจอร์เจียตกรอบไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของเจ้าภาพเยอรมันครับฟอร์มในช่วงรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ชนะสกอตแลนด์ชนะฮังการีและเกมสุดท้ายเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ส่วนในรอบ สิบหก ทีมครับพวกเขาเอาชนะเดนมาร์กได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ทัพกระทิงดุสเปนครับภายใต้การทำทีมของหลุยเดลาฟูเอนเต้ผลงานในรายการนี้ครับลงแข่งไป สี่ เกมถือว่าทำได้ดีมากๆเพราะเก็บชัยไปถึง สี่ เกมรวดเลยและเสียเพียงแค่ประตูเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นี้แจ่มแบบสุดๆครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นได้นาโชเฟอร์นันเดสครับแนวรับหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้แล้วด้านการจัดทัพครับคาดว่าพวกเขาจะใช้ในระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางเนี่ยโอ้โหโรดี้ฟาเบนลุยคอยปั้นเกมส่วนแนวรุกตัวอื่นครับพร้อมลงล่าตะข่าย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงวันนี้ให้กับทัพสเปนครับผู้รักษาประตูเนี่ยอูไนซิมอนแบ็คขวาดานี่กาบาฮาวแบ็คซ้ายครับใช้มาร์กูคูเรยาเซนเตอร์คู่กันครับอิลิกลาป็อกยืนคู่กับเลนนองบองส่วนแนวรับครับกลางรับ กลางสามตัวเนี่ยจะใช้เป็นเปดี้โรดี้และฟาเบียนหลุยที่ฟอร์มดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนแนวรุกสามตัวครับเนโกวิลเลียมลามีนยาเมาและหน้าเป้าครับเป็นอาบโลโมลาตา ทางด้านทัพของเยอรมันครับภายใต้มือกุนซือของยูเลียนนาวเกมมันผลงานยอดเยี่ยมเช่นกันเพราะยังไม่แพ้ใครเลยแต่มีรอยด่างพร้อยนิดนึงคือเกมนัดที่เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมนั้นมีข่าวดีครับจะได้โยนาธานทากองหลังที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพผู้เล่นครับวันนี้คาดว่าจะใช้ระบบ สี่ ส อง สาม หนึ่ง แผงแนวรุกเนี่ยน่าจะปรับนิดนิดหน่อยครับต้องรอลุ้นว่าใครจะเป็นตัวจริงในวันนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามให้กับทางฝั่งของเยอรมันครับมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูแบ็คขวาครับใช้เป็นโยชัวคิมมิชส่วนแบ็คซ้ายครับใช้เป็นดาวิดลอมส่วนเซนเตอร์คู่กันครับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับจับคู่กับทางฝั่งของโยนาธานทาส่วนกลางรับสองตัวครับโรเบิร์ตอันดิกจับคู่กับทางฝั่งของโทนี่โค้ดแนวรุกครับยามาโมเซล่าอีคายกุนโดกันฟอเรียนเวิร์ดแล้วก็หน้าหน้าต่ำเนี่ยใช้เป็นทางฝั่งของคายฮาแวร์ต ส่วนคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆที่ต้องโคจรกันมาพบในรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์นี้น่าจะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศมากกว่าครับหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนผมโดยเลทกำแพงครับเปิดมาให้เมอไหนเมอกั้นแสดงว่าราคาเนี่ยไม่น่าลงทุนเลยครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย เลือกยากจริงๆเพราะบอลแบบนี้ครับออกได้หลายหน้าครับ เพราะคุณภาพใกล้เคียงกันมากน่าจะต้องไปวัดกันที่ถึงเวลาจุดโทษเลยด้วยซ้ำหรือว่าถ้าจบในเกมจริงๆเนี่ยต้องดูครับว่าใครจะเฉียบคมมากกว่าแต่ให้ถ้าให้เลือกยืนฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับขอเลือกเป็นเจ้าภาพอย่างเยอรมนีดีกว่าเพราะโดยมองว่าพวกเขาได้เล่นในบรรยากาศที่คุ้นเคยบวกกับแรงเชียร์ของแฟนๆน่าจะมีลูกฮึดเบียดเอาชนะสเปนได้อย่างแน่นอน แต่อย่างที่บอกครับได้อันดับแรกเลยเนี่ย ไม่น่าลงทุนจริงๆแต่ ถ้าจะไปจริงๆก็ยังยืนยันครับเลือกไปที่เจ้าภาพอย่างเยอรมนี คู่ต่อมาครับทางด้านของโปรตุเกสวันนี้จะพบกับทางฝั่งของฝรั่งเศสคู่นี้ครับเป็นการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบหก แล้วก็เตะเวลาตีสองตรง Head to Head ครับต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในยูโร สองพันยี่สิบ นั่นแหละคืออยู่รอบแบ่งกลุ่มเดียวกันและเกมวันนั้นครับจบลงที่เสมอด้วยกันสองประตูต่อสองส่วนฟอร์มครับของโปรตุเกสในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งชนะเช็กได้ครับชนะตุรกีแล้วก็มาแพ้ให้กับจอร์เจียส่วนเกมล่าสุดครับในเกมที่พบกับสโลวีเนียเนี่ยจบลงที่ผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ และต้องถึงฎีกาดวลจุดโทษกว่าโปรตุเกสจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายส่วนฝรั่งเศสครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองชนะออสเตรียเสมอฮอลแลนด์เสมอโปแลนด์และเกมรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยชนะเบลเยียมเข้ามาสู่รอบแปดได้ โปรตุเกสครับอยู่ในสภาพความพร้อมจัดครับจัดสิบเอ็ดตัวจริงนัดนี้คาดว่าจะใช้ชุดเดิมที่เจอกับสโลวีเนียตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมรุกจะให้แบร์นาโดซิลวาบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็ราฟาเอลเลอาเป็นตัวทำเกมด้านหลังของคริสเตียโนโรนัลโดที่จะเล่นครับทีมชาตินั้นนี้เป็นนัดที่ สอง ร้อยสิบสอง และลุ้นยิงลูกแรกของทัวร์นาเมนต์อยู่หลังจากที่ สี่ นัดก่อนหน้านี้ยิงไปสิบ ยี่สิบ กว่าครั้งแต่ยังไม่เข้าเป็นประตูสักประตูเดียวรวมนัดล่าสุดครับที่โอกาสทองจะทำประตูจากลูกโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษก็โดนยานโอบักดันเซฟไม่ได้อีกเกมรับครับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยยังคงเป็นเปเป้กองหลังในวัย สี่สิบเอ็ด ปีจับคู่กับรูเบน เดอาร์ตแผงหลังของแมนซิตี้ครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังคงเป็นเดียโก้คอสตาที่รับบทฮีโร่โชว์ฟอร์มเซฟสามจุดโทษในช่วงการดวลจุดโทษทำให้พวกเขาเนี่ยเอาชนะสโลวีเนียในช่วงการดวลจุดโทษสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของโปรตุเกสวันนี้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดียโก้คอสตาครับวันนี้รับหน้าที่เฝ้าเสาแบ็คขวาครับใช้เป็นชวาวคันเซโลส่วนแบ็คซ้ายครับใช้เป็นนูโน่เมนเดสส่วนเซนเตอร์คู่กันครับอย่างที่บอกไปเป็นเปเป้กองหลังวัย สี่สิบเอ็ด ปีจับคู่กับลูเบนเดอาร์ตกองกลางครับใช้เป็นทางฝั่งของชูเอาปารินยาจับคู่กับทางฝั่งของวิตินยาส่วนกลางลุกสามตัวครับแบร์นาโดซิวาบูโน่เฟร์นันเดสและราฟาเอลเลอาและหน้าเป้าครับคริสเตียโนโรนัลโดวันนี้พร้อมล่าตาข่ายฝรั่งเศสครับจะไม่มีอาเดียงลาบิโอกองกลางที่โดนโทษแบนหลังได้ใบเหลืองที่สองของทัวร์นาเมนต์ในรอบ สิบหก ทีมกับเบลเยียมคาดว่าคาดคาดว่าโดนใจตัวหนึ่งเนี่ยอย่างอุสมานเดมเบเล่หรือทางฝั่งของเอมาโดคามาเวนยาคามาเวนกาหรือยูซุฟโฟฟาน่าและวาเลนซาอีเอเมลี่จะลงแทนอยู่ที่ว่าดิดิเย่เดชองเนี่ยเฮดโค้ชฝรั่งเศสจะจัดทีมในระบบใดอย่างไรก็ตามครับคาดว่าฝรั่งเศสในนัดนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในส่วนของเกมลุกอย่างอุสมันเดเบเล่อองตัวกิตมันและคิริยานเอ็มบัปเป้ครับหนึ่งเดียวที่ยิงให้ฝรั่งเศสได้ในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นตัวลุกทำเกมด้านหลังของโคโลมัวอานี่ ที่น่าจะเบียดทางฝั่งของมาคัสตูรามตัวจริงได้ในรอบ สิบหก ไปนั่งสำรองลุ้นเอาครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามให้กับฝรั่งเศสวันนี้ ไม้เมยองครับวันนี้รับหน้าที่ยืนรักษาประตูด้านขวาครับใช้เป็นชูคุนเดส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นเตโอเฮนังเดสกลางกองหลังคู่กันครับวันนี้ใช้เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับไดโยอูปาเมกาโนกองกลางครับวันนี้ใช้เป็นเอ็นโกโลกองเต้ครับจับคู่กับออเรเลียงชัวเมนี่ส่วนแนวรุกสามตัวครับอุสมันเดเบเล่อองตวนกิตมัน แล้วก็ใช้เป็นคิริยานเอ็มบัปเป้ในตำแหน่งปีกและหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นทางฝั่งของโคโลมัวนี่โปรตุเกสรอบที่แล้วครับสร้างโอกาสทองไปถึง สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบแค่ ห้า ครั้งแต่ว่าท้ายที่สุดครับก็ทำอะไรสโลวีเนียไม่ได้ในช่วง เก้าสิบ นาทีจนถึงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีก็ยังเสมอจนต้องตัดสินถึงการโดนจุดโทษที่ที่คอสตาโชว์ฟอร์มเซฟสามจุดโทษในช่วงนั้น ช่วยให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ แปด หัวหอกตัวเก่งอย่างโรนัลโดครับทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยิงไป ยี่สิบ กว่าครั้งครับ แต่ก็ยังไม่มีสกอร์ทางด้านฝรั่งเศสครับ รอบที่แล้วเฉือนชนะเบลเยียมหวุดหวิด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากการทำทำเข้าประตูตัวเองของยานแฟร์ตองเกนด้วยซ้ำกองหลังของเบลเยียมก่อนที่จะหมดเวลาเพียงแค่ ห้า นาที ในส่วนของเกมรุกครับ ตรงนี้น่าผิดหวังอย่างมาก ที่ที่พวกเขายังทำได้ประตูทำประตูจาก open play ไม่ได้เลย มีแค่เอ็มบัปเป้หนึ่งประตูเท่านั้นที่ทำประตูได้ สรุป สอง คู่ที่ชื่นชอบในวันนี้ครับ ให้มองไปที่เจ้าภาพเยอรมัน แล้วก็โปรตุเกส ก่อนจะจากกันไปครับ ฝากนิดนึงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเจมเต็มข้อทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่าทางฝั่งของ TikTok จะมีไลฟ์สดเวลาประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงประมาณนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เจมเต็มข้อครับ ทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ แอท เจ เอส ซี ซี เข้าตอนนี้ครับ รับเสื้อฟุตบอลยูโรไปใส่เชียร์ทีมที่คุณชอบได้เลย สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกัน แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ